ลูกชายตำรวจ
ยำสลัดของเราก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เมื่อกี้กล้องยานิดล้มนะคะ กล้องล้มมันก็เลยตัดไปก็เลยต้องมาทำอีกทีหนึ่งนะคะอีกคลิปหนึ่งนะคะ เดี๋ยวยานิดก็จะหั่นมุสซาเรลล่านะคะเป็นชีสนะคะเพื่อนๆใส่เข้าไปนะคะ เอาของพวกนี้ออกไปก่อนเนาะ เกะกะพื้นที่นะคะ ยำสลัดมาเด้อแม่มากินยำสลัดกับข่อยเด้อแม่เด้อนะคะนี่คือเมนูคิดถึงคุณแม่นะคะเมนู เรียกเมนูว่าเมนูคิดถึงนะคะชื่อเมนูนะคะเป็นเมนูคิดถึงนะคะเป็นยำสลัดที่คุณแม่ยานิดจะชอบกินมากเลยนะคะก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ คุณแม่จะชอบกินยำสลัดมากนะคะ แล้วก็จะหั่นหั่นอันนี้ใส่นะคะเพื่อนๆ ทำอย่างนี้ดีกว่าเนาะจะได้มีพื้นที่เยอะๆนะคะ เห็นไหมคะอันนี้จะหั่นมุสซาเรลล่านะคะคือคือเป็นเป็นชีสนะคะแบบนิ่มนะคะเพื่อนๆ เราก็จะหั่นแล้วก็จะโรยข้างหน้าอย่างนี้นะคะโรยแบบนี้ไปเลยนะคะ จัดก่อนให้มันสวยๆนะคะ หนูน้องเอ้ยมาเด้อมากินน้ำเดียวเด้อนะคะ ยำสลัดนะจ๊ะ แม่อยากให้แม่กินด้วยจังเลยนะคะ คิดถึงนะคะแม่ คิดถึง พี่น้องนะคะพี่น้องทุกคนเด้อนะคะ เอฟ ซี นะคะทุกท่านนะคะ ใครไม่เคยกินยำสลัดมาชิมดูนะคะเพื่อนๆ เป็นยำสลัดนะคะ สูตรสูตรสกลนครเนาะ สูตรบ้านงิ้วนะคะสูตรบ้านงิ้วนะคะน้องสาวยันนี้เขาก็จะทำอร่อยนะคะเพื่อน เวลากลับบ้านก็จะมากันเต็มบ้านเนาะก็ยำสลัดยำเป็นกะละมังเลยนะคะ ก็แจกกันนะคะแจกกัน กินกันทั้งบ้านนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะยำสลัดของสกลนครนะคะแต่ที่อื่นไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะอาจจะไม่เหมือนพวกเราเนาะ ก็สูตรสูตรก็ตามที่เห็นนะคะเพื่อนๆ
อืม
เนาะเรากินเราก็มาแต่ว่าอันนี้อาจจะมีพิเศษหน่อยมีชีสมีอะไรเนาะ
อืม
แต่ที่บ้านเราไม่มีนะคะจะมีแต่มายองเนสเนาะกับน้ำส้มสายชูแล้วก็ไข่ถั่วแค่นั้นเองนะคะ
อืม
แต่อันนี้ก็
แล้วก็
จะมี
เยอะเลย
มีมีอย่างอื่นใส่เข้าไปเยอะมากเลยนะคะก็จะมี ลูกอะไรนะที่เยนี่ปลูกอ่ะที่เป็นสีเขียวน่ะ เออ อะไรเขาเรียกอะไรหัวอะไรอ่ะ
มันคล้ายๆกับหัวไชเท้าเหรอ ไม่ใช่
หัวอย่างนี้ลืมทีนี้ก็พูดประจำแต่ว่าลืมมันจะมีสีม่วงกับสีเขียวนะคะเพื่อนแต่ก็ก็ลืมนะคะ ลืมว่าเรียกหัวอะไรนะคะ ก็จะสับๆอย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆนะคะใส่เข้าไปนะคะ อันนี้มันจะอร่อยนะคะจะอร่อยด้วยชีสอันนี้แหละชีสนิ่มนี่นะคะมันจะอร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆเราก็จะโรยหน้าเพื่อความสวยงามแล้วก็ความอร่อยนะคะอย่างนี้เราจะ ขยำไม่ได้นะคะมันก็จะเละมันจะไม่อร่อยนะคะ ก็ อย่างนี้จะชอบกินนะคะกินกับมะเขือเทศนะคะเดี๋ยวจะแบ่งไว้กินกับมะเขือเทศด้วยนะคะเพื่อนๆ มะเขือเทศลูกใหญ่นะคะชอบกินมากเลยนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ พอก่อนเนาะเดี๋ยวเราโรยอย่างอื่นนะคะโอ๊ย ไม่ใช่กล้องล้มอีกรอบนะ จะให้ดูมะเขือเทศ นำเสนอแล้วก็นำเสนออีกนะคะ มะเขือเทศนะคะลูกนี้ ใหญ่มากเต็มจอเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหม น่าอร่อยนะคะ เหมือนผลไม้เลยเนาะเท่ากับลูกแตงโมนะคะแตงโมเล็กนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวขยับกล้องเข้ามาดูนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเจนนี่ก็จะทำการ โรยหน้านะคะผักชีโรยหน้านะจ๊ะ เอาใกล้ๆเลยเนาะจะได้ โรยหน้าชัดๆนะคะเพื่อนๆจะได้เห็นชัดๆเห็นชัดไหม เราจะโรยด้วยมะเขือเทศนะคะเพื่อความ สวยงามนะคะเพื่อนๆ สีสันสวยงามนะ แต่แต่อันนี้คือถ้าไปแช่ตู้เย็นความพิเศษมันก็จะอร่อยขึ้นมาอีกนะคะคือผักมันก็จะกรอบขึ้นมาอีกนะคะมันก็จะอร่อยมันจะเข้าเนื้อเนาะภาษาบ้านเราเรียกอย่างนั้นนะคะ ยำสลัดมาเด้อแม่เด้อนะคะแม่จ๋ามากินมากินด้วยกันนะคะบ้านเงี้ยวเด้อพี่น้องบ้านเงี้ยวนะคะ มาดามหมู่ห้องไผ่กินน้ำบ่มาดามนี่
โอ้คือสิบอกอ่า บัดบันงิ้วแล้ว <laughs> มากินน้ำกันเด้อ
มาดามตั้งตัวไม่ทันนะคะ
อืม
ยำสลัดนะคะยำสลัด ข้าวโพดเม็ดใหญ่มากเลยนะคะเป็นข้าวโพดพันธุ์ข้าวโพดเอ่อสมัยก่อนนะตอนเย็นนี้ยังเด็กๆนะคะคุณพ่อเอาข้าวโพดมาปลูกนะคะ เอ่อใหญ่มากเลยนะคะมันจะเป็นข้าวโพดยาวๆนะคะข้าวโพดยาวๆแล้วก็เม็ดจะใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ถั่วมันเหลือนิดเดียวนะคะเย็นนี้ก็จะโรยไปเลยนะคะเพื่อนๆโรยไปเลยนะคะ เพื่อความอร่อย ถาดนี้นะคะ ถาดนี้สงสัยจะเป็นถาดที่ special มากๆนะคะเครื่องอะไรมันอลังการมากเลยนะคะ นี่ก็คือนะคะจะโรยด้วย เอ่อเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะเพื่อน ตามด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ตามด้วยถั่วอีกนะคะเพื่อน เพื่อความกรอบความมันความอร่อยเข้มข้นนะคะ อีกรอบนะคะ แล้วก็เดี๋ยว สะระแหน่กับ หั่นหมดแล้วนะต้องเอาอันนี้ใส่ มาทานด้วยกันนะคะฝากช่อง Saminya and Elisabet Pha Seab ด้วยนะคะเพื่อนๆ Saminya and Elisabet นะคะ วันนี้ก็คือทำยำยำยำนะคะยำผักนะคะผักในสวนมันเยอะเนาะก็เลยมายำแต่ว่ามันชื่อเมนูว่าเมเมนูคิดถึงนะคะเมนูคิดถึงนะคะเพราะว่าเป็นเมนูที่คุณแม่ยานิดชอบกินนะคะก็เลยต้องเรียกว่าเมนูคิดถึงนะคะ มาทานด้วยกันค่ะนี่มีเป็นผักชีด้วยนะ นี่ก็ผักชีนะคะ โรยๆนะคะเพื่อนๆโรยอย่างละนิดละหน่อยก็ดูดูมันก็จะน่าทานนะคะน่าทานมากเลยนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ มากินกันเนาะแต่เย็นนี้ให้มาดามชิมไปแล้วเนาะมาดามบอกว่าอร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
ได้เลย
อร่อยมากๆเลย
อร่อยมากๆใช่ไหม
ค่ะ
ขอบคุณนะคะอ่ะเราก็มาดูกันนะคะคราวนี้ก็
กินแล้วโอ้โห
ไม่
รู้สึกว่า <laughs> สิเลียวด้วย
ต้องมีคนเลียถ้วยเลียจานแน่เลยวันนี้นี่พูดจริงๆนะคะเพื่อนๆไม่ใช่แม่เออทำไมเป็นอย่างนั้นอันนี้ความอร่อยมันอร่อยจริงๆนะคะแม่ มาเด้อแม่เด้อกินฮอดจะได้แม่ คอยทำมาเนี่ยพิเศษมากเลยนะจ๊ะเมนูคิดถึงนะคะอันนี้เรียกว่าเมนูคิดถึงคุณแม่นะคะอยากให้แม่ได้กินจังเลยนะคะ มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆฝากช่อง Saminya and Elisabet Pha Seab ด้วยค่ะนะคะ เว็บไปเว็บมาเว็บมาเว็บไปนะคะขอบคุณค่ะ มันต้องหันมาอย่างนี้สิเนาะมันถึงจะสวยเนาะหันมาอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
สวยกว่านะคะเพราะมันจะเต็มจอเนาะมันจะได้เต็มจอนะคะ
เออ ใช่
แล้วก็มะเขือเทศลูกใหญ่ ใหญ่โตใหญ่โตอ่ะอ่ะพอแล้วนะคะเพื่อนๆ เก้านาทีละ